เพื่อชีวิต และสิ่งแวดล้อม พวกเราพร้อมใจกันปลูกป่า ปลูกด้วยมือของชาวประชา คืนพื้นป่าให้แก่แผ่นดิน
ปลูกต้นไม้ไว้ปราบมลพิษ เพื่อชีวิตสมบูรณ์ทั่วถิ่น ได้หายใจไร้ไอมลทิน ชีวิตโสภินแผ่นดินโสภี ปลูกป่าถวายองค์พระภูธรปลูกป่าถาวรถวายเป็นราชพลี เฉลิมพระเกียรติทรงครองราชแผ่บารมี ลุก50 ปี เป็นมงคลสมัย
ปักกิ่งไม้ ให้แตกแขนง ที่ใดแล้งขอแรงเพื่อนไทย
ช่วยแต้มสีสีอันชัยไหล สีน้ำพระทัยแห่งพระภูมิพล
นะคะจะขอเข้าสู่พิธีการนะคะ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะค่ะในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านดาบตำรวจธาดา หิรัญภูวนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะคะ ที่ป้ายโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติด้านหน้านะคะ ทำโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติประจำปีงบประมาณ 2568 สมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่ 12 สิงหาคม 2568 เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่าและในสำนึกพระมหากรุณาธิคุณโดยจัดให้มีการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ ที่สาธารณประโยชน์โคกเมย หมู่ที่ 4 ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เป็นการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2568 2. เพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่ตำบลเสมรื่น สวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย 3. เพื่อสร้างความชุ่มชื้น เพิ่มออกซิเจนในอากาศ และลดภาระโลกร้อน 4. เพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนในตำบลเสมา ตระหนักและให้ความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ในความเป็นการรักน้ำ รักป่า รักษาแผ่นดิน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดโครงการ และให้โอวาทในการปลูกป่าในโครงการเฉลิมพระเกียรติประจำปีงบประมาณ 2568 ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ร่วมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2568 กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยตามที่เราได้รับฟังคำกล่าวรายงานไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวันเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราในฐานะพระสงฆ์นิกรชาวไทยมีส่วนร่วมในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อองค์พระมหากษัตริย์และแสดงถึงความรักความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนอีกทั้งยังเป็นการปรับปรุงดูแลรักษาสวนสาธารณะและพัฒนาภูมิทัศน์ ให้ร่มรื่นเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงามขอขอบพระคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2568 ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ได้ด้วยดีนะครับซึ่ง บริเวณสถานที่ที่พวกเราได้ยืนอยู่ณบริเวณแห่งนี้นะครับก็ หลายๆท่านก็ยังไม่ทราบนะว่ามันคืออะไรตรงนี้ข้างหลังเราทั้งหมดนี้นะครับเป็น ที่สาธารณะโคกเมย มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับ75 ไร่ ซึ่งผมเองนั้นได้พยายามนะครับ ดึงความเจริญเช่นถนนคอนกรีตนะครับ เข้ามาเพื่อในโอกาสต่อไปนั้นเราจะได้มีโอกาสสร้าง สถานที่ทำการใหญ่ๆ เช่นอาจจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์รวมใหญ่ๆ หรืออาจจะเป็นเทศบาลตำบลในโอกาสต่อไป เราก็จะได้พึ่งพาสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งเราเองนั้นก็พยายามเหลือเกินนะครับ ที่จะ ทำให้ชาวบ้านได้เข้าใจแล้วก็ไม่มีการลุกล้ำซึ่งปัจจุบันนะครับมันก็ยังมีที่บางแปลงที่ยังลุกล้ำที่สาธารณะ ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ซึ่งพวกเรานั้นหลายคนก็ไม่ทราบ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาพูดให้ฟังว่าที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์โคกเมยพื้นที่ประมาณ 75 ไร่ นะครับ ซึ่งท่านมองไปข้างหลังก็อาจจะเห็นหลักเขตสีแดงนะครับ ยาวไปถึงฝั่งทิศตะวันตกไปจบถนนด้านนู้นนะครับ สบายๆนะครับ ท่านก็อาจจะมองไปด้วยก็ได้นะครับ ไปถึงถนนเส้นนู้นเลยนะครับ ที่เราวิ่งมากัน และฝั่งนี้นะครับก็ติดต้นมะขาม นะครับ แล้วฝั่งนู้นนะครับ เราก็จะเห็นธงนะครับ ติดอยู่กลางไร่ และก็ขอบแดนด้านทิศ ทางรถนั้นนะครับ ก็จะเป็นหลักแดงๆอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งนะครับพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ร่วมกัน ฉะนั้นวันนี้นอกจากเราจะได้มาร่วมกันนะครับ สร้างความดีด้วยการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวัน 12 สิงหาคม 2568 ประจำปีนี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่าน ท่านสมาชิกท่านประธานสภา และก็ น้องๆพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเสมาลูกหลานเด็กๆนักเรียนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็ขอให้พวกเราได้รับความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราได้มาร่วมกันทำความดี โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอก็ทำพิธี ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2568 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ